ชาวราศีกุมภ์ฮะจุดแข็งนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะคือเรื่องอะไรบ้างนะครับที่แหมเอาไว้แบบ คุยได้นะเออปีนี้มันมีดีหรือได้ หรือสำเร็จอ่าอะไรก็ตามก็เรียกจุดแข็งนะครับก็ทำให้เราโอเคชื่นใจใจฟูได้นะครับ มาเลยครับ ข้อแรกนะฮะ จุดแข็งแรกคือเราอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะฮะเหมือนกับโทรศัพท์หรือว่าแอปมันมีอัปเกรดถูกไหมฮะเราเก่งขึ้นปีนี้เราฝีมือดีขึ้น เรามีไอเดียจินตนาการหรือว่าเราสร้างผลงานต่างๆที่ดีขึ้นฮะเราเป็นรุ่นอัปเกรดนะฮะปีนี้นะเออเพราะดาวราหูคือดาวประจำตัวของเรา ปีนี้โคจรเข้าเกษตราธิบดี มันทำให้มีพลังนะครับในการทำอะไรหลายๆอย่าง ได้ไวกว่าเดิมได้เร็วกว่าเดิม ได้สำเร็จมากกว่าเดิมนะฮะผลงานต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในปีนี้เราเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับ ฉะนั้น ข้อแรกนะฮะ คือปีนี้ผลงานต่างๆดีกว่าปีที่ผ่านมานะฮะ แต่ต้องบอกนะดาวราหูเนี่ยที่เขาจะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยเขาย้ายมาในช่วงเดือนพฤษภานะฮะ เอาจริงอีกไม่นานนะแล้วเขาอยู่ปีครึ่งนะฮะ แปลว่ายังไงมันก็ต้องมากกว่านะฮะไม่ใช่แค่ปีนี้นะบางทีมันคาบเกี่ยวปีหน้าไปด้วยนะครับนี่คือจุดเด่นว่าโอเคนะอดทนนิดนะฮะ ผลงานฝีมือคนช่วยเหลือหรือวาสนานะครับ มันจะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นคนเกรงใจนะครับเออขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็การทำอะไรก็ตามมีความสำเร็จนะฮะได้ง่ายกว่าเดิมครับสมมติว่าเพื่อนๆปกติทำงานสักงานนึง ใช้เวลาทำงานสามวันนะฮะอาจจะเหลือแค่วันสองวันนะครับนี่คือฝีมือเจ๋งกว่าเดิมนะครับ เรียกว่าปีนี้ครับเป็นปีแห่งการอัปเกรดดวงตัวเอง มีบารมีเพิ่มมากขึ้นคนเกรงใจเพิ่มมากขึ้น ทำงานต่างๆสำเร็จไวขึ้น มีดวงอะไรที่ทำอะไรใหม่ๆนะฮะให้เราได้ชื่นใจดีขึ้น แล้วก็การเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแล้วเปลี่ยน วาจานะครับเพื่อนๆครับ วาจาศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นจะเรียกว่า เป็นช่วงที่พูดแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะมากกว่าเดิมนะครับบางที มันก็ดีอย่างนะสมมติว่าเราไหว้วานให้ใครช่วยเหลือโอเค คนเอาไงเอากันเราว่าไงเขาว่ากันนะครับนี่คือจุดเด่น จุดเด่นสองนะฮะ มันเป็นช่วงปีนะครับที่มีอะไรใหม่ๆได้ทำสิ่งใหม่ๆแล้วกันนะครับเออผมเรียกว่า ได้ริเริ่มหรือเริ่มต้นนะฮะ ทำสิ่งใหม่ๆนี่ จุดเด่นเลยนะฮะเผื่อว่าเพื่อนๆอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ทำเลยครับลงมือครับ มีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับผมว่าปีนี้นะ เผื่อๆบางคนอาจจะเปลี่ยนงานบางคนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบางคนเปลี่ยนแฟนบางคนเปลี่ยนเรื่องของ อาชีพนะฮะหรือช่องทางการเงินพิเศษนะฮะแต่อย่างน้อยบางที บางคนเปลี่ยนแทบทุกอย่างเลยบางคนอาจจะอย่างสองอย่างแต่อย่างน้อยให้รู้ว่ามันเป็นการขยับแล้วนะฮะ ถ้าปีที่ผ่านมานะครับใครที่แบบ ชีวิตเหมือนถูกแช่แข็งนะฮะอยู่ในช่องฟรีซนะฮะคราวนี้ปีนี้เหมือนกับเอาของ หรือกิจกรรมต่างๆออกมานะฮะให้ละลายน้ำแข็งนะครับก็แปลว่าโอเคนะช่วงปีนี้นะครับ มันมีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆแน่ๆนะครับ จะมากจะน้อยจะขยับอะไรมากน้อยแค่ไหนบางทีอยู่ที่วาสนาหรือดวงชะตาเฉพาะของเราด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ว่ามันมีสิ่งคล้ายกันคือเป็นการขยับ นะครับอย่างที่ว่าบางคนขยับเรื่องครอบครัวบางคนขยับเรื่องที่อยู่บางคนขยับเรื่องของอาชีพใหม่ๆ บางคนขยับเรื่องของช่องทางการเงินพิเศษหรือบางคนขยับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเออบางคนมีการตกแต่งต่อเติม ซ่อมบางทีอาจซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านเรื่องสังหานะฮะ ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ นี่จังหวะดาวมันดีแบบนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะถ้าดูโดยรวมนะครับ มาดูอย่างนะครับ ในช่วงปีนี้นะฮะ มันมีดวงจะเรียกว่ามีเงินก้อนนะฮะเงินก้อน เงินก้อนไม่ใช่แบบเล็กๆนะผมว่าก้อนพอสมควรนะครับปีนี้ได้เงินก้อนนะฮะ แต่ว่ามันต้องแบบโอ้โหมันจะต้องช่วงวันที่เท่าไหร่คือเอาไว้ก่อนนะฮะเอาให้มันต้องดูเฉพาะคนนะฮะแต่โอเคให้รู้ว่าได้เงินแน่มันก็อ่ะชื่นใจแล้วอุ่นใจแล้วนะมีโอกาสได้เงินก้อนนะฮะเงินพิเศษ มีเกณฑ์ได้เงินที่คาดไม่ถึงนะครับบางทีเงินฟลุกๆนะครับเออพูดถึงเงินฟลุกนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะปีนี้มีโชคลาภนะครับจุดแข็งเลยนะฮะถ้าสมมติว่าปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีโชคเลยนะฮะ ทำอะไรฝืดๆเคืองๆอ๋อปีนี้มีสิครับ จังหวะดาวมันเด่น เรื่องของโชคลาภนะครับ ดาวพฤหัสโคจรตำแหน่งภพปุตตะนะฮะมันเป็นโชคพิเศษนะฮะพฤหัสคือเงินทองและพฤหัสคือโชคลาภนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่สวยงาม แปลว่ามันมีโอกาสได้โชคลาภเป็นเงินทองก็เป็นเงินก้อน ทรัพย์สินสิ่งของอ่าโอเคบางคนอาจจะได้มรดกบางคนอาจจะได้ มีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาหรือว่ามอบสิ่งของสำคัญให้นะฮะปีนี้ยังไงก็ได้ของสำคัญของมีค่า ของมีราคานะฮะบางคนก็มองเป็นเงินนะครับ แต่ผมก็ดูได้หลายอย่างนะยุคปัจจุบันทรัพย์สินสิ่งของ มันมีหลายอย่างนะฮะ ดังนั้นโอเคให้มันมีคำว่าได้ชื่นใจแล้วนะ โอเคนะครับ ประการต่อมานะครับ อันนี้ก็เรียกว่า จุดแข็งกันนะครับ เหมือนกับ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ เหมือนกับชีวิตออกนอกกรอบมาสักครู่นี้นะฮะที่บอกนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตั้งใจอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะอยากทำอะไรที่แบบใหม่ๆบ้างชีวิตอยู่ในกรอบนานละเบื่อนะครับโอเคมีเกณฑ์สำเร็จนะฮะ ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับมีการขยับขยาย เรื่องงานหรือ ธุรกิจส่วนตัวหรือบางคนอาจจะ มีงานเสริมงานแทรกงานพิเศษนะครับบางคนเปิดคอร์ส สอนบางคนอาจจะ มีเกณฑ์การรับจ้างนะฮะบ่อยขึ้นหรือมีคนจ้างงานบ่อยขึ้นบางคนได้ทำงานใหม่ๆช่องทางการ เงินหรือการงานพิเศษนะฮะมาแน่ๆครับปีนี้นะฮะ กิจกรรมต่างๆมันไม่เหมือนเดิมแน่ๆนะฮะ ถ้าบางคนแบบเช้าสายบ่ายเย็นนะฮะมันก็งานประจำเนาะ มันก็ไม่มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนถูกไหมครับแต่กลายเป็นว่าปีนี้ ถ้ามีการเปลี่ยนจะเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันนะฮะไม่ให้ซุ้มไม่เสียงคือไม่ได้เตรียมการมานานแล้วอยู่ๆก็มันมีเหตุให้แบบอยู่ๆก็เปลี่ยนนะครับฉะนั้นช่วงนี้คือสิ่งที่เกิดนะฮะ ประการต่อมาครับอันนี้ จุดแข็งอย่างนะครับ คือมันมี คนช่วยเหลือนะฮะดาวพฤหัสยังโคจรในตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ มันเป็นเกณฑ์ที่มีคนช่วยเหลือ มีคนผลักดันสนับสนุน มีคนมอบโอกาสนะฮะหรือแม้แต่มีคน จะเรียกว่าอุปถัมภ์นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเรียกว่าอะไรแต่ว่าอย่างน้อย ให้รู้ว่ามันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแน่ๆให้คว้าไว้นะ หรือมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรพิเศษนะหรือใครมอบโอกาสอะไรเข้ามาคว้าไว้นะครับ อย่าปฏิเสธนะฮะคืออาจต้องคิดก่อนนะครับ ทำดีไหม บวกลบคูณหารดูเออมันก็ว่างๆโอเคก็ทำซะนะฮะ มันอาจจะ ได้เงินได้มากแต่มันต่อยอดในสายงานใหม่ๆของเราได้นะครับแปลว่าจุดแข็งของเราคือการ ริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับอาจจะเริ่มงาน หรืออาจจะเริ่มอะไรส่วนตัวนะฮะนี่ครับได้นะฮะ ผมเติมนิดนึงฮะจุดแข็งอย่างคือไม่รู้จุดแข็งมันนะ เรื่องของความรักนะฮะถ้าโสดอยู่ฮะมันจะมีเสน่ห์เวลาคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีชอบ มันก็มีโอกาสจะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับอย่างนี้ได้นะฮะ แล้วก็คนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะช่วงนี้ดาวก็เด่นนะครับก็เรียกว่าพอจะให้แฟนช่วยพอจะให้แฟน ซื้อของอะไรบางอย่างให้ที่เราต้องการนะฮะเออหรือว่าพูดคุย ให้แฟนพาไปเที่ยวพาไปทานเออโอเคมันก็เริ่มที่จะมีปฏิสัมพันธ์ กับแฟนหรือคนรักเราบ่อยขึ้นนะฮะก็โอเคนะครับใครที่แบบ เออช่วงปีนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะฮะเจอบ้างไม่เจอบ้างโอเคเดี๋ยวจะมีเหตุให้ ได้เจอกันบ่อยขึ้นนะฮะเรื่องความรักเด่นแล้วกันนะครับโอเคนะ มันมีจุด หนึ่งนะครับที่ จะเรียกว่าจุดแข็งนะฮะดาวเสาร์โคจรทับดาวเสาร์คือโชคลาภนะครับ ผมดูว่ายังไงก็มีโชคลาภและโชคใหญ่ด้วยนะฮะ บางคนเป็นที่ทางนะได้ซื้อที่ได้ซื้ออะไรอสังหานะครับบางคนเป็นเรื่องของได้ซื้อเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกจะเป็นยานพาหนะกันนะฮะเออเป็นคนออกรถนะครับนี่แหละจุดเด่นนะฮะคือมันต้องมีอะไรที่เขาว่าได้แน่ๆนะฮะและใจฟูด้วย คือไม่ได้แบบซื้ออาหารการกินทั่วไปมาฮะ ซื้อของชิ้นใหญ่ของมีค่าของมีราคานะฮะหรือบางทีเราไม่ได้ซื้อแต่แฟนซื้ออ่ะซื้อให้เราหรือซื้อใช้กองกลางอ่ะเราก็ได้นะครับ ในการได้ก็คือบ้านเรานะฮะมันจะมีทรัพย์สินบางอย่างที่เพิ่มขึ้นขึ้นมานะครับ มาจากทางเราก็ได้หรือมาจากทางแฟนเราก็ได้นะแต่ว่ามีทรัพย์สินเพิ่มแน่ๆ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวนะฮะจุดแข็งนะฮะถือว่าเรื่องดีๆแหละนะครับเออช่วงนี้ เรียกว่าตกน้ำไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจ อยู่ๆก็มีคนมาช่วยทันเวลาเสมอนะครับโอเคนะฮะขอให้โชคดีนะครับใน จุดแข็งปีสองห้าหกแปดครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะสวัสดีครับ